โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พี่ต้องขอเอาใจพี่ๆม.ต้นนิดนึงครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้เรื่องนี้ใช่ไหมมันจะเอาไปต่อยอดของม.ปลายลำบากใช่ไหม ก็ตอนเด็กๆจำได้ไหมเรา x ตอบ 5 x ตอบ 8 y ตอบ 9 อะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มมีตัวแปรเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่โตขึ้นเนี่ยมันจะมี 2 ตัวแปรใช่ไหม x กำลัง2แล้วพอมปลายมันก็จะกลายเป็น x กำลัง3นะครับ ซึ่งไอ้คำว่า x กำลัง2อะไรต่อมีอะไรเนี่ยครับ คือถ้าชื่อเฉพาะเขาเรียกว่า quadratic ก็คือสมการกำลังสอง ก็คือพูดง่ายว่ามันอาจจะมี 2คำตอบได้นะ มันอาจจะไม่มีคำตอบก็ได้นะ แล้วก็อาจจะ ไม่มีคำมี2คำตอบ มี1คำตอบก็ยังได้ โอเค เอาใหม่นะ พี่เบอร์เองนะไม่มีคำตอบก็คือ0นะครับ ไม่มีคำตอบก็ได้ แล้วก็ มี2คำตอบได้ มี1คำตอบได้ โอเคไหม ซึ่งมันจะเป็นลิงก์กับเรื่องพาราโบลา การที่ฟังดีๆนะครับ การที่เราจะบอกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันมี2คำตอบแสดงว่ามันตัดแกน x 2 จุด แต่ถ้าเรื่องนี้มี1คำตอบก็แสดงว่ามันแตะแกน x ก็คือเขาเรียกว่าสัมผัส กราฟมันโค้งๆแล้วมันสัมผัสนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำตอบแสดงว่ามันไม่ตัด มันก็จะไปลิงก์กับพาราโบลาต่อ โอเคนะครับ พี่เลยทำเรื่องนี้ก่อนพาราโบลา โอเค บางคนบอกงงไม่รู้เรื่อง โอเคไม่เป็นไรนะ อ่ะ เรามาลุยกันเลยนะครับว่า 5 นาทีเนี้ยพี่ต้องจะทำได้หรือเปล่า อย่าลืมว่าให้กดให้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ โอเค จะได้เป็นกำลังใจทำนะครับ ทุกวันนี้ทำวันละ1คลิปเลยนะครับ โอเค ลุย โอเคครับ พร้อมยัง วันนี้อย่างที่บอกนะครับ เรื่องเกริ่นไปแล้วนะครับ ไปต่อยอดเรื่องอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น โอเค เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องของ quadratic equation ถ้าพร้อมแล้วนะครับ quadratic equation นะครับ มา เดี๋ยวพี่ต้องเขียนครบแล้วนะ โอเค 5 4 3 quadratic equation action โอเคครับ quadratic นะครับขอใช้สีเหลืองนะ quadratic ก็คือมันเขาเรียกว่าสมการกำลังสองนะครับ equation คือสมการเนาะ มันจะอยู่ในรูปอย่างเงี้ยครับ ax กำลังสองครับพี่ บวก bx บวก c ไฮไลท์เลย มันจะมีคำว่าเท่ากับ0โอเคไหม สมการกำลังสอง หลักที่1ครับ ก็คือแจกแจงครับ แจกแจง คอนเซปต์ทำเหมือนแยกตัวประกอบ โอเคไหม ทำเหมือนแยกตัวประกอบ ธรรมดา ธรรมดา โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราก็ดึงเลยครับ ก็อันนี้ครับ ก็ดึงอะไรออกครับ ดูตัวอย่างหนึ่งครับ ดึง 2x ออกนะครับ มันก็จะเหลืออะไรครับ x ลบ2ใช่ไหม แล้วก็จับเท่ากับ0แล้วก็จับ 2x เท่ากับ0อันหนึ่งใช่ไหม ก้อนหนึ่งใช่ไหม กับอีกอันหนึ่ง x ลบ2เท่ากับ0ใช่ไหม โอเคไหม x เดียวคือ0นะครับ อีกอันหนึ่ง x เดียวคือเท่าไหร่ครับ เห็นยังมี2คำตอบ ต่อไปนะครับ แบบธรรมดาเป็นยังไง ก็ให้มัน ก็มันอยู่ในรูปอย่างเงี้ยครับ แล้วสามารถแยก2วงเล็บได้ แต่โจทย์ โอ้โห งานงอกเลยครับ พี่ขออนุญาตดูตัวอย่าง2ครับ จะจัดโจทย์ให้มันสวยๆก่อนได้ไหม กลายเป็นถ้าพี่ขอย้ายฝั่งนู้นครับ กลายเป็น b กำลัง2ใช่ไหม เอาเนี่ยย้ายฝั่งนู้น แล้วก็อะไรบวก 4b ใช่ไหม แล้วก็อะไรอันนี้มันโจทย์เป็นบวกหรือลบอ่ะบวกใช่ไหมย้ายไปลบ ลบย้ายไปบวกอ๋อโอเคฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็น0นะครับ โอเคไหมงั้นเขียนให้สวยๆมันก็กลายเป็นอย่างนี้นะครับ b กำลังสอง บวกอะไรครับ บวก 4b บวก3เนาะเท่ากับ0โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแยก2วงเล็บครับขอเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะก็อะไรคูณกันได้3เนาะ แต่ก่อนอื่นเอา b กับ b ก่อน2อันนะครับ b 2อันฝั่งใส่ให้อย่างละอันก็เป็น3กับ1เนาะโอเคแล้วก็บวกกับบวกใช่ไหมเท่ากับ0ทันไหมน่าจะทันนะงั้นเราก็จับ b บวก1เท่ากับ0อันนึงนะครับกับอีกอันนึง b บวก3เท่ากับเท่าไหร่ครับ0อันนึงเพราะฉะนั้น b ของพี่ตอบอะไรครับลบอ้าวทีนี้ไม่ติดลบ1อีกอันนึง b ของพี่ตอบเท่าไหร่ลบ3มี2คำตอบเห็นไหมโตขึ้นมันมีอะไรที่2คำตอบต่อไปครับกำลังสองสมบูรณ์นะครับ กำลังสองสมบูรณ์ complete square เพราะฉะนั้นจะมี2 step นะครับ step ที่1เราก็ต้องจำให้ได้เลยนะครับ step ที่1มันคือการกำลังสองสมบูรณ์มันคือการจัดรูปนะครับการจัดรูปนะมันไม่ใช่การเปลี่ยนโจทย์นะครับโอเคมามันจะเสียเวลาตรงนี้นั่นแหละครับมี2 step step ที่1ก็คือเราต้องจัดรูปหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังอย่างเงี้ย บวกหลังกำลังสองนะครับ มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นหน้าบวกหลังอย่างเงี้ยครับทั้งหมดกำลังสองได้ครับ แต่ถ้าพี่เปลี่ยนนิดนึงครับถ้าตรงนี้เป็นลบนะครับตรงนี้จะลบด้วยนี่คือ step ที่1ครับต่อไปขอ step ที่2ครับก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ แยกเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นหน้าลบหลังอันหนึ่ง กับหน้าบวกหลังครับ นี่ step ที่2นะครับโอเคมาดูตัวอย่าง3กันหน่อยนะครับอ่ะ หน้าคือ b นะครับก็เป็นหน้ากำลังสอง บวก2คูณหน้าคือ b เนาะหลังตรงนี้ครับ เป็นเลขอะไร2คูณ b คูณอะไรวะเราได้4เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นเลข2เนี่ย2คือ2ตรงนี้นะครับมันคือหลังนะครับบวกหลังละ2 2ละ2เป็น4นะครับโอเคไหมเสร็จแล้วบวกโจทย์ครับก็บวก3มาจากไหน4ลบไป4ครับเท่ากับ0เพราะฉะนั้นก้อนนี้เราสามารถรวบนี่คือจบ step ที่1เรียบร้อยเคลียร์ต่อไป step ที่2ตรงนี้เราสามารถเขียนให้ได้อย่างเงี้ยครับกลายเป็น b บวกอะไรครับ b บวก2กำลัง2นะครับใกล้เข้า step 2นะครับลบ4เนี่ยมันเหลือ อ๋อไม่ใช่4ลบกับไอ้ตรงนี้ครับคิดเลขตรงนี้เป็นลบ1เนาะ โอเคจับเท่ากับ0ต่อไป step ที่2ครับพี่ขอเขียนอย่างนี้ครับหน้าบวกหลังอันหนึ่ง เนี่ยมัน1ก็คือ1กำลัง2กับอีกอันหนึ่งหน้า ลบหลัง โอเคไหมเท่ากับ0เพราะฉะนั้นกลายเป็น b บวก3กับอะไรครับ b บวก1จับเท่ากับ0เพราะฉะนั้น b บวก3จับเท่ากับ0 b เดียวตอบเท่าไหร่ครับลบ3เนาะอีกอันนึงก็ b เป็นลบ1เพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากันนะพี่นะ โอเคอันสุดท้ายครับใช้สีอะไรดี สีเหลืองนะโอเคใช้สูตรนะครับอันสุดท้ายใช้สูตร สูตรมันก็คืออย่างเงี้ยครับ A x มันอยู่ในรูปนี้ครับ เพราะฉะนั้นเอาใช้สูตรเลยครับ x เท่ากับอะไรลบ b บวกลบ square root b n 2ลบ 4ac ส่วน 2a นะครับ โอเคนะครับ1นาทีสุดท้ายแทนค่านะครับ x ของพี่ลบ b ก็คือลบ4บวกลบ square root b กำลัง2ครับก็คือ4 4 16ลบ4คูณ a คือ1ครับ c คือ3ส่วน 2a ก็คือ2เพราะฉะนั้นคิดเลขครับลบ4บวกลบ ตรงนี้ก็กลายเป็น root อะไรครับลบกัน4 3 12ก็เป็น root 4ก็คือ2เนาะส่วน2ตัดปึ้งปึ้งก็จะกลายเป็นลบ2บวกลบ1โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นลบ2ก็คำตอบก็เป็นลบ2บวก1อันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งลบ2ลบ1คำตอบเป็นลบ1กับอะไรครับลบ3ทันเนาะโอเค